มาแล้วค่ะซินเดอเรลล่านะคะเจ้าหญิงเบล เหมือนมากเลยอะแกเหมือนมากนะนะเอลซ่าค่ะ Let it go ผอ.ร่างอ้วนอะ อันนี้คือเหมือนผอ.แบบว่าไปร้องเพลงเลยอะเป็นผอ.ร่างเถื่อนค่ะเออเถื่อนจริงนะผอ.ที่ลืมหนีบผมมาค่ะโอ๊ยตายแล้ว
Damn.
ธีมต่อไปนะคะขอเป็นธีมเจ้าหญิงดิสนีย์นะคะหรือว่าจะเป็นตัวละครไหนก็ได้ที่อยู่ในดิสนีย์นะคะโอเคบอคือแบบว่าแค่เห็นสีก็รู้แล้วว่าพี่ปอจะมาแต่งเป็นใครอ่ะใช่ไหมทุกคนปั๊ม มันถึกแล้วใช่ค่ะปอจะมาแต่งเป็นซินเดอเรลล่าโอ้ยคันหน้าจังเลยเราจะมาเป็นซินเดอเรลล่าที่แหวกแนวค่ะอุ๊ยสวยนะ รถมาฮะทรงผมครับทรงผมแล้วก็สีผมก็จะมีความออกทองทองนะจ๊ะว้ายสีนี้สวยไหม แล้วก็บันทึกสีนะคะแล้วก็จะต้องมาเพิ่มผมข้างหน้าด้วยนะนี่ อันนี้เลย โว้ย แล้วก็จะมาแต่งหน้าครับ ตาของเจ้าหญิงก็คือสีฟ้า ชอบดู ตอนอาบน้ำเพลินดีอุ๊ยขอบคุณครับ เราจะไปแอบดูอ่ะไม่ใช่เอ้ยนี่ไงเจ้าหญิงตาสีฟ้าไปเลยค่ะแล้วก็เอาเป็นขนคิ้วสีออกทองทองนี่โอ้โหส่วนปากของซินเดอเรลล่าก็จะแบบว่าค่อนข้างอวบอิ่มหน้าจุ๊บนะคะทุกคนนี่เอาอันนี้ดีกว่าหืมอันนี้คือแบบว่าค่อนข้างอูมปากอูมเกินเอาแค่นี้พอนะคะแต่ว่าสร้อยคอไม่สวยเลยทุกคนออกอุ๊ยมีเจ้าหญิงเบลสองคนเลยเหรอเมื่อกี้ฉันเห็นเจ้าหญิงเบลสองคนเลย ขอเพิ่มตรงนี้หน่อยนะแขนเสื้อ จริงๆแล้ว สวยยัง โหเสียดายเนาะทำเล็บไม่ได้อะถ้าทำเล็บได้นะบอกเลยว่าไม่มีใครจะมาหยุดยั้งฉันได้แน่นอน เพราะว่าเล็บสวยไงอ่ะทุกคนประมาณนี้ละกันนะ เฮ้ยแล้วก่อนนะมันมีสร้อยคอด้วยนี่หว่า ไปหาแป๊บนี่เลยนี่เลยต้องมาใส่สร้อยคออันนี้ด้วยนะ รองเท้าเหรอรองเท้าปอไม่ใส่นะคะเพราะว่ามันไม่เห็นน่ะอะแต่ก็ใส่ก็ได้ จะได้ครบรถเอาเป็นคู่ไหนดีนี่นะนี่เลยค่ะคู่นี้นะคะเอาจริงมันไม่เห็นนะ <laughs> มันอยู่ในกระโปรงเรานะคะมาแล้วค่ะซินเดอเรลล่านะคะ มาแล้วค่ะ เลิศนะเลิศได้อยู่ อ่ะอุ้ย ทำท่าอะไรของเธอ ตอนนี้คือหาท่าไม่เจอแล้วท่าเยอะเกินนี้สวยมากขอบคุณค่ะอุ้ยเจ้าหญิงเบล เจ้าหญิงเบล เหมือนมากเลยอะแกเหมือนมากนะนะมาค่ะ อุ๊ยใครอะ เขาคนนั้นคือ เจ้าชายเรื่องซินเดอเรลล่าอุ๊ยฉันเจอผู้ชายของฉันแล้วนี่คือพระเอกของฉันเองค่ะ รักมากคนนี้ คนต่อมาเชิญค่ะน้องคนนี้แต่งเป็นใครเอ่ยหนูแต่งเป็นเจ้าหญิงออไลล่าออโรล่าหรอออไลล่าเจ้าหญิงออโรล่าอ๋อ เติมปากบ่อยมากอุ๊ยส่วนน้องคนนี้ก็แต่งเป็นเอลซ่าค่ะ Let it go อุ๊ยคนนี้สวยนะแต่งเหมือนนะเนี่ยเออ มีแต่คนแต่งตัวจึ้งๆเนาะพวกเธอเด็กสมัยนี้คือแต่งเก่งมากอุ๊ยเอลซ่าคนที่สองนะคะกำลังถือแอปเปิลเอาไว้กินนะคะเอลซ่าค่ะเลิศ เอลซ่าเยอะมากเลยอ่ะแกเอลซ่าคนที่แปดร้อยแล้วค่ะ ส่วนน้องคนนี้แต่งเป็นมู่หลานเหรอ ใช่ปะใช่แหละเฮ้ยเหมือนน่ะเอามอนแต่งตัวเก่งมากเลยค่ะวู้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  คนต่อมาเชิญเลยค่ะน้องคนนี้แต่งเป็น หนูแต่งเป็นใครคะ จัสมินเหรอกำลังถูถ้วยแก้ว เฮ้ย คนนี้ใครนะลืมแล้วทุกคนใครนะก็จัสมินไงคนเดิมนะคะหุยคนนี้แต่งสวยนะ หุยอีกแล้วคนนี้ก็แต่งเป็นจัสมินค่ะทุกคนคือสามคนรวดเลยเหรอสงสัยชอบถูตะเกียงกันนะคะคนต่อมาเชิญเลยค่ะทุกคน หมดยัง ยังเหรอเฮ้ยลาพันเซล ลาพันเซลหรือเชลวะเชล โอ้ยเลิศนะผมทองชุดชมพูอ่าฮะโพสท่าเล็กน้อยนะคะเพื่อความกลุ่มกลิ่มอุ๊ยท่าโพสคือแบบว่าเหย่งมากถูกขอความรักค่ะว้าวอุ้ยอุ้ยน้องเค้กแต่งตัวสวยมากเลยอะ เจ้าหญิงเบลเหรอ อุ้ยสวยนะ คนต่อมาเชิญเลยครับ อ้าวหมดแล้วเหรอ อุ้ยยินดีด้วยนะคือแบบว่าน้องเค้กอะเด่นนะคือแบบเด่นมาแต่ไกลเลยอะมาเริ่มเลยทุกคนธีมต่อมานะคะเป็นธีมผอ.โรงเรียนยันเดเระอุ๊ยลาน่าเปิดร้านแล้วหรออันดับแรกเลยนะก็คือต้องเริ่มจากการเปลี่ยนตัวผู้ชายค่ะ อ๋อฮะและตัวผู้ชายนั้นเราก็จะต้องหากางเกงที่ผอ.นั้นใส่ด้วยนะต้องเป็นตัวนี้กางเกงจะมีความออกสีครีมครีมนะคะพี่ว่านะสีนี้มันเหมือนนะเนี่ย จริงๆแล้วก็จะมาใส่เสื้อตัวนี้นะคะเพื่อนๆเสื้อของผอ.นั้นไอ้ตรงที่อยู่ตรงเนี้ยมันจะเป็นสีขาวค่ะแล้วก็ไอ้ตัวที่มันอยู่ตรงกลางอ่ะจะเป็นสีออกเขียวๆนะ นี่เราจะมาหาเขียวจริงๆเขียวนึงก็เหมือนนะลองเลื่อนๆดูก่อนนะ เขียวอ่ะมันจะมีความเขียวเข้มๆแก่ๆนะคะเฮ้ยอันนี้ได้อยู่นะอันนี้เลิศนะเดี๋ยวปอขอบันทึกสีก่อนแล้วกันนะฉันได้สีเสื้อของผอ.ละแล้วก็สำหรับเน็กไทของผอ.นะคะนางนี่เนี่ยจะใส่เป็นสีออกเอิ่มม่วงๆค่ะม่วงๆนะอุ๊ยผอ.ท่านหนึ่งอะ แล้วก็รองเท้ารองเท้าคือแบบว่าของผู้ชายมันน้อยไปปะผอ.เนี่ยก็คือนางอะจะทำผมแสกกลางด้วยนะนี่เลยทรงนี้เลยค่ะแล้วก็ผมสีน้ำตาลสีน้ำตาลประมาณนี้นะหน้าของผอ.เนี่ยไม่ต้องเอาหล่อมากนะแต่ว่า เอาแก่ๆเลยอะมีปะหน้าของผอ.ผอ.ตาสีตาสีดำหรอหรือว่าน้ำตาล เดี๋ยวปอขอลองแต่งๆดูก่อนนะหุยคิ้วหรอเอาแค่นี้พอแล้วกันนะแล้วก็จะมาเพิ่มปากของผอ.ด้วยนี่เอาเป็นปากนี้เลยค่ะปากแปะโอ้โหจมูกรูเบลเลอร์เลยอันนี้ไหม อุ้ยอันนี้นะอันนี้ถือว่าดีอุ้ยอันนี้คือมีความแก่นะนี่เออก็คือจะมีมีร่องมีรอยนะตรงนี้เลิศเราจะมาทำอะไรนะทำ shading อ่ะให้มันมีกรอบหน้าหน่อยนะเอาแค่นี้พอแล้วแล้วก็ เดี๋ยวปอจะไปใส่ ถุงเท้ารองเท้าคือแบบมีแค่คู่เดียวจริงๆหรอเอ้ยมีมีคนแต่งเป็นผอ.ในร่างผู้หญิงด้วยหรอเก๋เกินจริงๆคือแบบว่าอยากให้ผอ.แบบว่ามี มีพุงอ่ะผอ.ร่างอ้วนอ่ะ อันนี้หรออันนี้มันเหมือนผอ.อ้วนปะหรือมันเหมือนคนท้อง <laughs> อ๋อใช่แว่นตาเหรออันนี้มันดูแบบวัยรุ่นเกินโอ้ยคนนี้คือแบบเป็นผอ.ที่แบบว่าเหมือนไปปาร์ตี้อ่ะ <laughs> โอ้ยผอ.คนที่หนึ่งมาแล้วทุกคนเป็นไง คือแบบว่าโพสท่าดีปะกลัวว่าถ้าโพสท่าไปแล้วมันจะแปลกๆปะ อ่าอ๋อเออ เออ เออ <laughs> ในขอดูผอ.ของคนอื่นบ้างสิ เฮ้ยนี่เป็นผอ.ในร่างผู้หญิงอะถือว่าเก๋นะมีความคิดที่สร้างสรรค์ค่ะแต่ว่าเขาไม่ได้แต่งหน้ามาทุกคนเขาไม่ได้แต่งหน้ามาหรอทำไมเธอไม่แต่งหน้ามาคะคนต่อมาเชิญเลยเฮ้ยคนนี้เหมือนอยู่นะเนี่ย เฮ้ยคนนี้เหมือนนะ ได้อยู่นะคือแบบว่าปอชอบเวลาที่แบบน้องๆเขาแบบว่า คิดแล้วก็แต่งออกมาคนต่อไปเชิญเลยค่ะ อันนี้เป็นผอ.นะคะทุกคน แกทำไมปากมันแบบว่าทำอย่างเงี้ย <laughs> ผอ.ทำปากเงี้ย <laughs> แต่ก็ได้นะคะคือให้ทุกคนห้าดาวอยู่แล้วไม่ต้องห่วงมาค่ะ อันนี้เป็นผอ.สายนักร้องปะ อันนี้คือเหมือนผอ.แบบว่าไปร้องเพลงเลยอะ <laughs> คือแบบชุดอย่างวิ้งอะชุดวิ้งมากอะ <laughs> เอ้ยแล้วก็ มีหนวดด้วยนะนี่เป็นไง เฮ้ยได้อยู่นะเฮ้ยเดี๋ยว ทำไมผอ.ร่างนี้ถือมีดมาด้วยล่ะจ๊ะโอ้ยกางเกงอย่างวอร์มอะกางเกงเท่มากอะเป็นผอ.ร่างเถื่อนค่ะเออเถื่อนจริงนะเฮ้ยได้อยู่นะปอชอบสีมากเลยนะคนต่อมาเชิญเลยอุ้ยผอ.ในร่างหุ่นบางสาวเล็กนะคะเป็นร่างผู้หญิงนะรอบนี้ มีคนบอกว่าผอ.หล่อมากเหรอหล่อกี่โมง <laughs> อันนี้ผอ.ร่างผมยาวเหรอ แกผอ.คือแบบว่าหน้าโคตรเกาหลีอะแบบว่าตาชั้นเดียวอะคนต่อมาเชิญเลย <laughs> ฮะผอ.เป็นสิงโตเหรอน้องเค้กเขาบอกว่าผอ.ที่ลืมหนีบผมมาค่ะโอ๊ยตายแล้วผอ.ลืมหนีบผมเหรอคะเนี่ยผมฟูมาเชียวแล้วก็มีหางด้วยนะแล้วน้องคนนี้อู้ เหมือนนะเนี่ยผอ.ร่างผู้หญิงค่ะ อ๋อดีผอ. เทคฮอร์โมนค่ะคือยังไงนะแต่ว่าสวยนะโอ้ส่วนน้องคนนี้ก็เป็นผอ.นะคะแต่ว่าแบบคือแบบชุดค่อนข้างแบบอะไรนะวิ้งอะวิ้งวิ้งอะชุดวิ้งอะวิ้งมากอะ เอามา ว้าว ขอบคุณครับทุกคนแกผู้ชายแบบว่าเต็มไปหมดเลยอุ้ยเอาดี คือแบบมันดูแปลกๆเนาะหัวเหลี่ยมๆแต่ว่าตัวดันดันเท่อะ
ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน